ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมมาวิน Channel นะครับ วันนี้ผมก็ตามที่สัญญากันไว้นะครับ ผมก็จะมารีวิวเกาะสวรรค์ใหม่นะครับ นี่อันนี้เป็น M4 Rank Gold นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืนนี้ด้วยนะครับ บวก rank หนึ่งกับอะไรอันนึงนั่นแหละจำไม่ได้ นะครับนะ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเครื่อง lag เล็กน้อย lag มาก แล้ววันนี้ผมก็นัดกับเพื่อนไว้ว่าจะลง มิมาสกินะครับ ใช่เปล่า <laughs> น่าจะมิมาสกิแหละมิมาสกิโอเค ครับ ก็นัดไว้เมื่อปีที่แล้วครับ คืออันนี้ผมสุ่มทีมมา ครับผม นี่ผมต้องเล่นโหมดทีมนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นโหมดเดี่ยวครับ ถ้าเล่นโหมด4-1อะไรพวกนี้มันจะเจอแต่บอทนะครับ ก็เลยต้องเล่นโหมดทีม เอาเปิดมาเจอ M4 เลย สวยดีครับ แต่บ้านที่เขาในเขตมิมาสกิก็ทำสวยอยู่นะ สวยเลยแหละ เอ้ย ข้างบนมีคนกระโดดลงมา หายไปแล้วอ่ะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย <laughs> เน็ตไม่ค่อยดี ได้ยามาหนึ่ง ยามาหนึ่ง กี่กล่อง ยากี่กล่อง เดี๋ยวขึ้นป้อม เอาของบนป้อมก่อน มีกระเป๋าด้วย โอ้โห นี่ชุดวันนี้โคตรโคตรหล่อ หล่อเฟี้ยว โอ้ย เจ็บ เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย195ลดไป5ใช่195ป่ะ เออ ดึงดึงดึง ซ้อมซ้อม สำหรับปืนนี้ผมก็แบบที่ทดสอบดึงครั้งที่แล้วก็ ดึงง่ายอยู่ อุ้ยเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิง มามามาขอ สองตัวเลยสองตัวเลย เดาว่าบอทมั้งเฮ้ยน่าจะคนนะ ถ้าแอบนี้อย่างเงี้ยล่วงหนึ่ง ไปไปไปต่อเลยไปต่อเลยซ้ำซ้ำก่อนซ้ำก่อน เออไปไปต่อเลยเอาตัวต่อไปเลย อีกตัวนึงอยู่ไหนอะ ขอดีขอดี ตายแล้วเหรอ โอ้ตายไปแล้วอ่ะ อุ้ยมีกอซ่าด้วย ถ้าไม่ได้อัดคลิปนะผมเอากอซ่าไปนานแล้วเอ้ยกดผิด ถ้าไม่ได้อัดคลิปนะผมเอากอซ่าไปนานแล้ว <laughs> นี่บ้านแอล โอ้โห สวยมาก แต่บ้านแอลมันดูเก่าๆไปหน่อย เพื่อนห้าวอะขึ้นไปคนเดียวเดี๋ยวก็แตกหรอก เบอร์อะไรอะ เบอร์ 2วะ ขึ้นพีกันเลยดีไหมครับเฮ้ยเพื่อนเจอหนึ่งขอลัด อยู่ไหน เอาดาวไปแล้ว เอา damage เอา damage ในโหมด rank อะ ผมสุ่มทีไรก็ไม่ได้โหมดเกาะสวรรค์ใหม่เลย ผมก็ต้องแบบมันอาจจะมี bot เล็กน้อยนะครับ ผมว่าอันนี้ขอสัก5 kill ถ้าได้ประมาณสัก5 kill นะครับ ถ้าผม kill ได้5 kill ของสำหรับตานี้ ก็ แบบ ก็โหดนะ <laughs> 5 kill อะตบบอทอะแต่ขอ5 kill นี้นะครับ ขอบอท1ตัวแล้วก็ตีหนึ่งนะครับ1ตี นี่รอบนี้เราล่อบอทไป1ตัวละ <laughs> เก็บบอทไป1ตัวละต่อไป อีก3 kill <coughs> จะตาย อีก3 kill นี้นะครับ <coughs> ขอเป็นคนนะครับ <coughs> ติดโควิด <coughs> ยอกยอกยอก ยอกอุ้ยมีลานจอดรถด้วย เดี๋ยวเอารถสักคันมาจอด กระเป๋า2ไม่อยากได้ ร่างกายต้องการพละมากตอนนี้ ต้องการที่จะบวกลบคูณหาร square root ยกกำลัง เฮ้ยเพื่อนเจอ22 องศาฟาเรนไฮต์ยิงไปขวาเพื่อหวังผลเป้ง3 2 1ตัวแรกดาว กลับก่อน เฮ้ย3ตัวมันมาเป็นตี้อะดาวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งตัวนี้เอา แล้วก็ซ้ายมันหายไปไหนแล้ว มันตายแล้วดิ สักครู่ อุ้ยข้างในมีหนึ่งขอไอวอลก่อน ขอของก่อน ไอวอลไม่เอาเอามาแล้วนี่หว่า มันอยู่ไหนเนี่ย หาย เดี๋ยวให้เพื่อนเก็บไปแล้ว โอเค อ่ะปั๊มยาตรงนี้แหละ เอาเพื่อนดาวเดี๋ยวเขาปั๊มยาก่อนโอเค มาช่วยเพื่อนละ ฉีดแป๊บ มันมาเฮ้ยเอาแล้ว ก็ไม่ค่อยพิ้วนะช่วงนี้ชักแม็ก ลบ ชักแม็กยิง เอ้า เอียงว่ะ รักกันอย่างนี้เลยเหรอ โดนราดโดนราดโดนราดเด้ อากาศหนาว ฉันนั่งอยู่ตอนเช้าอุ้ยไอ้วอสองลูกไอ้วอของฉันไอ้วอของฉัน กระเป๋าเตรียมรับไอ้วอไม่ทันเพื่อนแย่งไอ้วอไป <laughs> หรือว่าเราได้ปะเพื่อนน่าจะได้มั้ง เอ๊ะหรือว่าเราได้ดิเราได้ดิ ไม่รู้ว่าตอนแรกผมมีไอวอลเท่าไหร่ก็ไปดูให้หน่อยแล้วคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าผมได้หรือว่ามันไอ้นี่ โอ้ได้ก็4หมวก3สวยดีครับ เดี๋ยวผมวิ่งหาคนแป๊บหนึ่ง โอ้มาตอนนี้แล้วก็ขับต่อ เลยนะ <laughs> อุ๊ยเป็นไรอะอุ๊ยเน็ต999บวก เฮ้ยเน็ตไปแล้ว แป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บ
เอาเป็นว่านะครับ
ต่อจากนี้ไปดูไฮไลท์ M4 ใหม่กันดีกว่าให้ผู้ชมไปเลย
Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was and I'm feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You're starting it, now I'm in a month. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the Depression, we've been here before, and I won't be your bed.
มา เฮ้ยยืนนิ่งว่ะเอา จ่อหัวเลยไม่เอานั่งอะไรลูกยิงดีกว่า
Hours in a month, fucking around acting right now.
ยิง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  ไม่โดน ยิงซ้ำๆเลยแตก
I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool.
เอาใหม่เอาตัวนี้ด้วย
Baby, I am playing by your rules.
เฮ้ย ล็อกหัว เฮ้ย
Everything look better with a view.
เฮ้ ย
Why you always in the mood?
ทำได้นักเลงลูกยิงว่ะ
Fucking around acting right now.
มานักเลงลูกยิง หน่อย
I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool.
ปงปงปง เอ้า
Baby, I am playing by your rules.
โอ้ ยบังบัง บัง เอ้า
Everything look better with a view.
ทำตัว คู่
So when you try to figure love on the regular,
เฮ้ยนักเลงลูก ยิงทำได้ว่ะ มามา มามาเอาตัว
when you could be blowing up just like my cellular.
นึงมานักเลงลูกยิงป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 ง ปง แตก
I won't ever let a shawty come and set me up.
โอ้
Only thing I need to know is you be wet enough.
มาอีกรอบหนึ่งว่ะ
I'm talking slick back, kick back, gun sipping 40s.
เฮ้ยติด เท้า
You can play not another day with a shawty.
ตาย
Mismatch fits that was way before you know me. Got a lot of love, well you better save it for me. We play games.